นี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะที่จะได้ที่อยู่ในกล่อง ในชุด 2 เมตรนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้ครับชุด 2 เมตร ตัวคลิปล็อกพลาสติกเนี่ยฮะ แนะนำให้แกะลวดออกนะฮะมันจะติดง่าย วิธีการแกะก็ต้องระวังนิดหนึ่งฮะระวังมือหาอะไร เป็นไขควงปากแบนก็ได้ฮะงัดลวดออก จะทำให้เราใช้ตัวคลิปล็อกเนี่ยกดเข้าไปได้ง่ายฮะและถ้าอยากต้องการความแข็งแรงก็เอาลวดใส่เข้าไปใหม่ที่หลังก็ได้ครับ แต่ถ้าใครคิดว่าคลิปล็อกได้ก็โอเคไม่ต้องแกะออกก็ได้ฮะ ผ้าใบมันจะมีริ้วให้วางอยู่ระหว่างนี้ฮะ เอาตัวโครงวางให้ตรงกลางผ้าใบระหว่างริ้วที่บากไปให้ฮะ เริ่มจากการขึงจาก ด้านหน้าก่อน แนะนำให้ใช้เทปใสอะฮะแปะยึด เพื่อล็อกไว้ก่อนคร่าวๆยังไม่ต้องใช้คลิปล็อกคลิปล็อกมันค่อนข้างใช้ยากมันแข็งนะฮะมันจะหนักมาก กดยากมากมันแข็ง แนะนำให้เป็นเทปใสล็อกไว้ก่อนฮะอยู่ฮะ ล็อกชั่วคราวดูทรงของพลาสติกก่อนว่า เป็นยังไง นี่ฮะขึงจากด้านหน้าแล้วเอาส่วนที่เกินเนี่ยพับเข้าไปข้างใน หรือถ้าต่อไปเราจะตัดทิ้งก็ไม่มีปัญหาครับตัดได้ ส่วนด้านล่างอะฮะรอยบากมันจะมาไม่ถึงขอบตู้เราพับยกขึ้นมาเนี่ยฮะเราสามารถใส่ ขังน้ำเลี้ยงบอนสีได้เลยครับ พับขึ้นมาให้สวยงามเก็บ ถ้าตัดได้ก็ตัดถ้าไม่ตัดก็พับเอาอย่างเงี้ยฮะ ทรงตู้มันจะประมาณนี้ ใช้เทปใส่ล็อกไว้ก่อน เพื่อดูทรงก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราเข้ารูปเสร็จหมดแล้ว เราโอเคแล้วเราก็ ใช้ตัวล็อกพลาสติกนะฮะ ล็อกให้แน่นเลยให้สวยงามตอนจบทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องแกะถอดบ่อยๆ ก็ติดด้านหน้าเสร็จก็ขึ้นด้านข้างฮะด้านข้างขึ้นให้ ทั้งสองฝั่ง เหมือนกันครับทำเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาก็คือ เอาเทปใส่ล็อกไว้ก่อนดูทรงก่อนแล้วเดี๋ยว พอเสร็จแล้วเราใช้ตัวล็อกทีเดียว ซ้อนกันไปเลย ตัวตู้จะออกแบบมาให้ด้านข้างเนี่ยสูงกว่าตรงขอบนะฮะและด้านบนก็เลยทับกันลงมาทับซ้อนกันนะฮะ ทำให้ลมเข้าไม่ได้ เนี่ยพอคุมมาก็โอเคแค่นั้นเองง่ายมาก ที่เหลือก็แค่จัดทรงดึงให้ตึงแล้วก็ล็อกตัวคลิป ก็น่าจะจบแล้วครับไม่มีอะไรยาก อันนี้เป็นการสาธิตวิธีติดเก็บงานด้านข้างอะฮะ รอยที่ตัดบากไว้ให้เนี่ยฮะมันจะยาวออกมาเราสามารถขังน้ำได้สูงถึง 3-4 นิ้วน่าจะได้นะแต่จริงๆเลี้ยงบอนสีเนี่ยขังน้ำไว้แค่นิ้วเดียว ก็ยังสูงไป เอาแค่แฉะๆเนี่ยฮะคลิปล็อกถ้าถอดลวดแล้วมันจะล็อกได้ง่ายกว่า แต่ถ้าต้องการความแข็งแรงเนี่ย ก็ใส่ลวดครับ แต่เวลาใส่ลวดแล้ว มันจะกดค่อนข้างยากฮะลองดูครับลองดู ถ้าติดปัญหาตรงไหนทักมาสอบถามได้ครับ ขอบคุณมากครับ